เมื่อไหร่จะได้ไปพบแฟนหรือว่าแฟนจะมาหาไหมคือเราก็ห่างกันมากตั้งแต่ช่วงนั้นรู้สึกว่าอับอายอายผู้คนมากๆที่ถ้าไม่ได้เจอกันเราก็ปรากฏว่าพุบขึ้นเลยนะนะนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ที่ช่องของอิ๋วช่อง Honey Bunny นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่อิ๋วตั้งใจอยากจะมาพูดมาเล่าให้ฟังนะคะว่าที่ผ่านมาอิ๋วหายไปไหนนะคะ มี FC นะคะ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนทักเข้ามาหลังไมค์นะคะว่าอิ๋วหายไปไหนอิ๋วเลิกทำคลิปแล้วเหรอนะคะสำหรับส่วนตัวอิ๋วยังไม่ได้เลิกทำคลิปนะคะ ทุกคนที่ผ่านมาอิ๋วอาจจะหายไปบ้างนะคะ <laughs> ก็คือไม่ได้หายไปบ้างเลยนะคะ หายไปยาวนานมากๆเลยนะ ตั้งแต่ เมษานะคะ ปีที่แล้วจนถึง นะนะนะ <laughs> ก็ดูเวลาแล้วประมาณ 9 เดือนนะคะ ที่อิ๋วเริ่มกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ปาไปเป็นเกือบปีแล้วนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องนะคะ ที่อยากจะมาคุยให้ฟัง อยากจะมาเมาให้ฟังนะคะ เริ่มที่เรื่องแรกก่อนนะคะ ก็คือว่า สาเหตุที่อิ๋วหายไปนานนะคะ เพราะอะไร เริ่มต้นก็คืออิ๋วทำงานนะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยมันเหนื่อย พอเหนื่อยแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้มีกระจิตกระใจที่อยากจะทำนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยค่ะ ทุกคนขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานไปกลับเนี่ยประมาณ 30 กิโลนะคะ และอีกอย่างช่วงนั้นก็คือมีโรคระบาดหนักนะคะ ช่วงนั้นถือว่าหนักมากๆเลยล่ะ ทำให้ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะคะ ไม่สามารถไปถ่ายทำสถานที่ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ บางคนก็อาจจะ แนะนำว่าทำไมไม่ทำคลิปกับข้าวอยู่ที่บ้านล่ะ คลิปกินอะไรอย่างนี้นะคะ คือโดยส่วนตัวอิ๋วไม่ถนัดในเรื่องนี้จริงๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยที่อิ๋วลงไปน่าจะประมาณเกือบเดือนเนี่ยนะคะ อิ๋ว <laughs> ลงคลิปกินไปนะคะ ทุกคนก็คือ รู้สึกว่ามันยากมาก มันไม่ใช่แนวของอิ๋วนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ เราก็อยากจะทำอะไรที่แบบตัวเองรู้สึกชอบนะคะ ทีนี้มันก็มีอีกเรื่องนึงเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ มันก็ไม่ใช่ซะว่าไม่มีเวลาสักทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้ช่วงนั้นอิ๋วแพ้สารสเตียรอยด์ค่ะทุกคน หน้าอิ๋วนะคะ สิวเห่อเต็มไปหมดนะคะ ใช้เวลารักษานานมาก อิ๋วจับเวลาได้คือช่วงนั้นมันเริ่มประมาณกลางเดือนเมษานะคะ ที่แบบว่ามีอากาศร้อนมากๆนะคะ ช่วงนั้นอิ๋วก็ยอมรับว่าอิ๋วเปลี่ยนครีม เปลี่ยนโลชั่นบ่อยนะคะ ทำให้แบบโอ้โหหน้าฉันพังไปหมดนะคะ แล้วมันก็เริ่มคันหน้าทุกคนคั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 น ปรากฏว่าพุบขึ้นเลยนะคะ เต็ม ทีนี้แบบ เราเป็นสิวอะค่ะทุกคนเราก็อดแกะไม่ได้นะคะเราก็แกะก็บีบแล้วมันก็ไปกันใหญ่ลามแบบเอาไม่อยู่นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันเป็นยังไงหน้าอิ๋วก็คือมันเป็นเยอะเป็นรุนแรงมากนี่แค่บางส่วนนะคะที่เอามาให้ดูซึ่งมันจะมีบางช่วงที่มันขึ้นเยอะแบบเต็มหน้ากว่านี้อิ๋วก็ถ่ายไม่ทันเนาะอันนี้ก็ถือว่ามันลดลงบ้างแล้วมันยุบตัวลงบ้างแล้วนะคะก็เป็นสิวเต็มหน้านะคะคือนับเวลาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะคะ มาช่วงสิงหาเนี่ยมันก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนแต่ว่ามันก็ยังเหลือรอยจุดดำๆที่เราแกะหรือว่ารอยที่มันเกิดก่อนหน้านั้นนะคะทุกคนกินเวลาเยอะมากกว่าที่ผิวหน้าเราจะกลับมาเป็นปกตินะคะทั้งรอยแผลเป็นทั้งสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยุบลงไปแล้วสักพักมันก็เกิดขึ้นนะคะสิวมันมีเชื้อนะคะต้องใช้เวลาที่แบบรักษาจริงๆช่วงนั้นคืออิ๋วพยายามรักษาโดยการที่ไม่ทาครีมไม่ทาโลชั่นไม่ให้อะไรไปรบกวนหน้าเลยนะคะ สิ่งที่ทำก็คือใช้น้ำเกลือค่ะน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลนี่แหละค่ะทุกคนเช็ดเช้าเที่ยงเย็นนะคะตอนเช้าออกจากห้องอะค่ะจะทาโลชั่นกันแดดนะคะ แล้วพอประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายเนี่ยอิ๋วก็จะล้างหน้านะคะล้างหน้าแล้วก็ใช้น้ำเกลือเช็ดนะคะอีกรอบนึงคือเช็ดหนักมากอะทุกคนระหว่างวันนี้จะไม่ทาแป้งไม่ทาอะไรทั้งสิ้นนะคะพยายามซับหน้าพยายามแบบคือไม่ให้อะไรรบกวนหน้าจะพยายามเอาสิวออกนะคะให้มันลดลงก็ทำแบบนั้นนะคะใช้น้ำเกลือเช็ดเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนด้วยนะคะและสุดท้ายมันก็ค่อยๆยุบไปยุบไปแล้วก็เหลือรอยแผลเป็นจางหายไป อิ๋วคิดว่าน่าจะช่วงเดือนตุลาที่มันหายไปนะคะเกือบจะสนิทหมดแล้ว นะคะแล้วหลังจากนั้นมีเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าอิ๋วก็เป็นคนที่หน้าเป็นสิวอยู่แล้วนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องที่อิ๋วหายไปมีอยู่ด้วยกันไม่กี่ประเด็นเองนะคะก็คือการที่เป็นสิวเห่ออันนี้คือหนักสำหรับอิ๋วมากทำให้อิ๋วไม่กล้ามาสู้กล้องนะคะไม่กล้าที่จะแบบออกมาทำอะไรสักอย่างออกไปข้างนอกอิ๋วก็ต้องใช้แบบผ้าปิดจมูกนะคะแล้วก็เสื้อคลุมหัวมันก็จะคลุมตรงเนี้ยมันก็จะเห็นแค่ประมาณตานะคะทุกคนช่วงนั้นรู้สึกว่าอับอายอายผู้คนมากๆที่จะแบบไปเซเว่นไปตลาดหรืออะไรเงี้ยเราพยายามปกมากนะเพราะมันเคลอะมันแบบ หน้าเหมือนตุ๊กแกค่ะทุกคน ประเด็นการหายไปได้ไขกระจ่างแล้วนะคะทุกคนว่าทำไมอิ๋วหายไปนานมากๆนะคะและทีนี้ไปสู่เรื่องที่ว่าหลายคนก็ถามมาว่าอิ๋วกับแฟนเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ เมื่อไหร่จะได้ไปพบแฟนหรือว่าแฟนจะมาหาไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ห่างกันมากตั้งแต่ปลายปีก่อนนะคะไม่ใช่ปีที่แล้วนะคะปีก่อนที่อิ๋วไปพบกับแฟนที่แอนติกานะคะหลังจากนั้นกลับมาแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้วางแผนกันนะคะว่าแฟนจะเดินทางมาหาอิ๋วที่ไทยเพื่อมาจดทะเบียนสมรสนะคะแต่ทีนี้ ก็อย่างว่านะคะ <laughs> โรคระบาดมันก็ยังไม่ซาไม่หยุดไม่ลงแล้วช่วงก็แรงนะคะ ถือว่าขั้นแรง สถานทูตหรือว่าสถานีอำเภอเขาก็ปิดไม่ได้รับทำอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ให้แฟนอยู่ไม่สามารถเดินทางมาได้ เพราะมามันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้เจอกัน แล้วอีกอย่างอิ๋วก็บอกแฟนว่าถ้าไม่ได้เจอกันเราก็เปลี่ยนแผนดีไหมว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะ แฟนอิ๋วก็เลยจากที่ตั้งใจว่าจะทำวีซ่า CR1 นะคะ คือก่อนหน้านั้นก็ตั้งใจจะมาจดทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำวีซ่า CR1 แต่ทีนี้มันก็อะไรอะไรมันก็ไม่อำนวยความสะดวกนะคะ ทุกคนก็เลยเปลี่ยนแผนในการทำวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยื่นเอกสารไปแล้วนานระยะหนึ่งแล้วก็รอขั้นตอนต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็เช็คติดตามสถานะตัวเองตลอดว่าเป็นยังไงนะคะ แฟนก็เฝ้าติดตามตลอด ก็หวังว่าจะได้เร็วๆนี้นะคะ อยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะได้ช่วงไหน บางทีมันก็ เลื่อนขึ้นนะคะ บางทีมันก็เลื่อนลงอย่างน่าตกใจ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เราต้องคอยเช็คตลอด แล้วก็คอยลุ้นตลอดนะคะ ทุกคน ที่เดากันน่าจะประมาณปลายปีนะคะ ถึงจะได้วีซ่าคู่หมั้น ถึงเวลานั้นอิ๋วถึงจะเดินทางไปหาแฟนที่อเมริกานะคะ แล้วเราก็จะได้พบกัน หลังจากนั้นก็หวังว่าจะได้ทำคลิปร่วมกันกับแฟนบ่อยๆนะคะ จะได้ลงคลิปให้ทุกคนที่ยังคิดถึงกันอยากเห็นพวกเรา ในช่วงขณะเวลาที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้มาพูดหมดเปลือกนะคะ เปิดหมดเปลือกนะคะ <laughs> ว่าที่ผ่านมาเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ชีวิตของอิ๋วที่ผ่านมาทำไมเงียบจังเลยทำไมหายไปนานทำไมไม่เห็นแฟนมาหรือว่าไม่ไปหาแฟนสักทีนะคะ วันนี้ก็ได้มาบอกเล่าเปิดใจนะคะ กระจ่างข้อสงสัยทุกอย่างแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะยังคงติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อยากจะเห็นว่าเอ้ย ที่ผ่านๆมาอีกเป็นยังไงบ้างก็กดไปที่ช่องอิ๋วแล้วก็กดวิดีโอข้างบนนะคะ แล้วก็ไล่ดูได้นะคะว่ามีคลิปอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปีก่อนๆที่อิ๋วใช้เวลาอยู่กับแฟนนะคะมา ปีที่แล้วหายเงียบไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เพิ่งจะเริ่มกลับมาทำคลิปเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเองนะคะ และต่อไปก็สัญญาว่าจะทำคลิปนะคะ ให้สม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ทุกคน <laughs> ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ อย่างน้อยเพราะว่าอยู่กำลังคิดอยู่ว่าจะหาคอนเทนต์อะไรทำดีนะคะ จะพยายามไม่ห่างหายกันไปจะคงสถานะไว้นะคะ เพื่อแฟนคลับ เพื่อ FC เพื่อคนที่ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย